จากอาหารว่างที่แสนอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างคอนเฟลกเบรกแตก ตอนนี้สมาคมแม่บ้านตำรวจมีอาหารคาวมาฝากกันต่อนะคะ นั่นก็คือแกงเผ็ดผู้ชนะสิบทิศค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ลูกเดือย ฟักทอง มันเทศ เห็ดกระดุม เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง แปะก๊วย สับปะรด องุ่นเขียวแกะเมล็ดออก มะเขือเทศราชินี ใบโหระพา พริกชี้ฟ้าสีแดงสีแดงหั่นแฉลบ ใบมะกรูด วิธีทำง่ายมากค่ะท่านผู้ชม ตั้งกระทะ นำกะทิเฉพาะหัวลงไปเคี่ยวให้แตกมัน น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ สังเกตว่ามันหอมแล้ว เราจะใส่ลูกเดือย ที่บดละเอียดลงไป ลูกเดือย สามารถบำรุงไต ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสนะคะ ป้องกันโรคได้ถึง สามสิบหก ชนิด และป้องกันวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง ธาตุแคลเซียม และฟอสฟอรัส ตอนนี้หอมใช่นะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดของเรา เราก็จะใส่กะทิข้นปานกลางลงไปสัดส่วนนี้ทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ เมื่อกะทิสุกแล้วนะคะ เราจะใส่ฟักทองที่เป็นพืชตระกูลคาร์โบไฮเดรตลงไปนะคะ วันนี้มีฟักทอง เราจะใส่ของที่สุกช้าลงไปก่อน ตระกูลเห็ดเนี่ยให้คาร์โบให้สารอาหารโปรตีนกับร่างกายนะคะ รวมทั้งเห็ดฟางไปด้วยเมื่อสุก มันเทศสุก ฟักทองสุก เราใส่แปะก๊วย สับปะรด เราปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยค่ะ น้ำปลา กลิ่นหอมเลยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการควบคุมไขมันในเลือด เราอาจจะใช้นมพร่องมันเนยแทนกะทินะคะ ในการควบคุมไขมัน มะเขือเทศราชินี แล้วก็องุ่นเขียว พริกชี้ฟ้าสีแดง ใบมะกรูด ช่วงนี้ให้เปิดไฟให้ให้เดือดนะคะ อาจจะปิดฝา เวลาสั้นก็จะช่วยสงวนคุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ ง่ายไหมคะท่านผู้ชม แกงเผ็ดผู้ชนะสิบทิศ เป็นอาหารมื้อเย็นที่เหมาะสำหรับคนในครอบครัวของเรา รับประทานเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ได้สารอาหารครบถ้วน อย่างนี้สิคะสมกับเป็นแม่บ้านสรรสร้างอยู่อย่างคุณภาพ